สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีวันแม่แห่งชาตินะครับผมวันที่ 12 สิงหาคม 2563 นะครับวันนี้นะครับตื่นเช้าๆขึ้นมานะครับจะพาไปดูต้นที่ผมนั่งแท่นไว้นะครับอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันติดหรือไม่ติดหรือว่ามันจะเน่านะครับก็มีเพื่อนๆคนหนึ่งนะครับบอกว่าให้รีวิวให้ดูด้วยนะครับนะโอ้นะครับตื่นวันนี้ก็ตื่นมาก็สดชื่นนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้วันหยุดนะครับผมนะต่างคนต่างสดชื่นนะครับ อันนี้ก็คือดอกที่ผมเขี่ยไว้นะครับเพื่อนๆเขี่ยเกสรไว้น่าจะติดหลายฝักนะครับ ไอ้ต้นที่ผมทำให้มันอดน้ำแล้วมันก็ออกดอกนะครับต้นนี้นะครับ เนี่ยน่าจะติดหลายฝักอยู่นะครับ เนี่ย เขี่ยเกสรไว้นะครับอันฝั่งนู้นไอ้ต้นนี้ ก็ติดหลายฝักอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ที่ผม นั่งแท่นไว้นะครับนี่ นั่งแท่นเลยนะครับถ้า10 วันแล้วนะครับถ้ามันไม่ติดนี่แสดงว่ามันจะเน่านะครับเพื่อนๆนะฮะโดยปกติแล้ว10 วันนี้ก็ต้องมีอาการนะครับนี่คือมันต้องออกตุ่มแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ต้องขึ้นตุ่มแบบนี้นะครับตุ่มแบบนี้แสดงว่าติดนะครับนี่ ตุ่มแบบนี้นะครับเพื่อนๆไหนวะ โอ้ยตายละ ไม่โฟกัสเลย ขอประทานอภัยนะครับพูดไม่สุภาพเมื่อกี้นี้ <laughs> นี่ครับโฟกัสแล้วนะครับเนี่ยติดมันแบบนี้ติดนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกนะครับ ไอ้ต้นนี้ก็ทำท่าว่าจะติดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับเป็นตุ่มๆขึ้นมานะครับเนี่ยตุ่มๆขึ้นมาผมเอามานั่งแท่นตอรากนะครับ รากที่ผมตัดออกแล้วครับแล้วผมก็เอามาชำไว้นะครับชำไว้เสร็จปั๊บก็ได้หลายวันแล้วนะครับแล้วก็จับมานั่งแท่นเลยนะครับเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะติดเหมือนกันนะครับนะฮะ ไอ้ต้นนี้ก็ออกตุ่มๆขึ้นมานะครับเพื่อนๆเนี่ยตุ่มๆตุ่มๆตรงใบปลายนะครับต้นนี้ก็ติดนะครับ ไอ้ต้นที่ไม่ติดนะเพื่อน เนี่ยต้นนี้น่าจะไม่ติดนะครับดูง่ายๆนะครับปลายจะดำนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมก็จะปล่อยไว้ก่อนนะครับว่าแต่มันยังไม่ อ่อนนะเพื่อนๆเนี่ยผมจับยังไม่นิ่มนิ่มแล้วเนี่ยปลายนิ่มแล้วเนี่ยสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ10 วันแล้วนะครับถ้าเกิดปลายสีน้ำตาลแบบนี้นะครับท่าทางจะไม่ติดนะครับมี อยู่อย่างเดียวครับคือจะเน่านะครับ นะ นี่นะครับ แต่ผมก็จะปล่อยไว้ก่อนนะครับเนี่ย ปล่อยไว้ก่อนเผื่อมันจะติดนะครับถ้าไม่ติดผมก็ตัดทำใหม่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูอีกต้นนี้นะครับ ต้นนี้ ต้นนี้จะมีอยู่3กิ่งที่ผมทำไว้นะครับ ไอ้ต้นนี้ มีอยู่2กิ่งที่ติดนะครับคือกิ่งนี้กับกิ่งนี้นะครับคือกิ่งอ่อนนะครับส่วนกิ่งแก่เพื่อนๆสังเกตนะครับว่า กิ่งแก่เนี่ยยอดมันตุ่มๆขึ้นมานะครับอันนี้คือตอยอดของตอนะครับตอที่เป็น ตอต้นนี้นะครับ มันแตกยอดขึ้นมานะครับเนี่ยมันจะแตกยอดขึ้นมานะครับ ผมว่ามันไม่ติดแน่ๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ากิ่งนี้แก่มากนะครับเพื่อนๆนะ กิ่งนี้แก่มากแล้วผมไปนั่งแท่นตรงกลางเลยนะครับ เนื้อเยื่อมันตรงกลางนี่มันแก่นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะติดไม่ติดแต่ว่า ผมดูลักษณะแล้วไม่น่าจะติดนะครับเพื่อนๆดูเนี่ยเพราะว่ามันได้สร้างตาของมันขึ้นมาเองแล้วไอ้ต้นตอเนี่ยนะฮะเนี่ยนะสร้างตาขึ้นมาเองแล้วนะครับผมว่ามันไม่น่าจะกินยอดนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ถ้าไม่ติดนะครับเราก็ รอให้ตานี้ยาวออกมาสัก1 นิ้วนะครับ สัก1 นิ้วนะครับแล้วเราก็ตัด ไม่ต้องถึง1 นิ้วก็ได้ครับให้มันมียอดมีอะไรนะฮะมียอดสักนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็ตัดแล้วก็นั่งแท่นใหม่นะครับคราวนี้ติดแน่ๆครับเพราะว่าไอ้ช่วงนี้นะครับ มันอ่อนแล้วนะครับเนื้อเยื่อมันอ่อนแล้วนะครับเพราะว่าตอนผมตัดช่วงนั้นนะครับเนื้อเยื่อมันแก่นะครับเพราะว่า มันอยู่สูงนะครับปลายมันอยู่สูงนะครับแล้วผมมาตัดช่วงนี้นะครับเนื้อเยื่อมันแก่แล้วมันแข็งแต่ถ้าเกิดว่ามันแตกตามาแบบนี้นะครับ นะเราก็ตัดช่วงใต้ตาเนี่ยฮะ คราวนี้ติดแน่ๆครับเพราะว่าเนื้อเยื่อมันอ่อนแล้วนะครับ นี่นะครับมันก็มีติดบ้างไม่ติดบ้างแล้วครับเพื่อนๆนะฮะเนี่ย นะฮะ เห็นไหมครับ ไม่โฟกัสอีก นี่ อันนี้ผมก็ติดหรือเปล่าเนาะ หรือโอ้โห เนี่ยถ้าตัดกิ่งแก่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ มันจะมีทั้งติดทั้งไม่ติดนะครับปะปนกันไปนะครับ อันนี้ติดนะครับเนี่ยเป็นตุ่มๆออกมาเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมครับ โอ้ยเนาะ โฟกัสก็ยากเหลือเกินขอประทานอภัยนะครับโอ้ย มือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่ง เนี่ยตรงปลายนิ้วผมเนี่ยครับเนี่ยโฟกัสละ ตรงปลายนิ้วผมนะครับตุ่มๆออกมานะครับติดนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ เป็นอันว่าติด 50% นะครับ 50-60% นะครับไม่ติดอยู่1ต้นก็รอลุ้นกันไปก่อนนะครับว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกแนะนำอีกวิธีหนึ่งนี่อันนี้ผมทำเล่นๆนะครับ ต้นนี้ผมทำเล่นๆมาดูกันครับว่ามัน เล่นๆนี่หมายถึงยังไงที่ผมจะบอกนะครับ ไอ้ต้นนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่มีเทปใสเหมือนอย่างผมนะครับ ไม่มีเทปกาว นะครับตัวนี้คือเทปที่ซื้อ ที่เขาไว้ติดกระดาษนะครับทุกอย่าง20หรือยังไงนี่แหละนะฮะเนี่ยเทปตัวนี้นะครับ ผมก็เอามาใช้ในการ ติดนะครับติดนั่งแท่นนะครับคือเอามาครอบนะครับแปะนะครับแปะแล้วก็ดึงครอบปิดไว้เฉยนะครับมาดูครับ นะฮะใช้ได้ผลนะครับเพื่อนๆเนี่ย โดยไม่ได้ใช้กาว ไม่โฟกัสอีกเป็นอะไรเนาะกล้องนี่ อ่ะยกมาใหม่อ่ะ นี่ โอ้ นี่นะครับ โดยไม่ได้ใช้กาวนะครับก็ใช้ไอ้เทปตัวนั้นแหละครับเอาตัวนี้มานั่งเสร็จปั๊บใช่ไหมเฉือนเสร็จปั๊บเอาตัวนี้มานั่งเอาต้นตอดีพันดีมานั่งเสร็จปั๊บแล้วก็ผมเอาเทปตัวนั้นพันติดเสร็จปั๊บแล้วก็เอาถุงยางครอบนะครับถุงยางที่ผมถอดออกนะครับ เนี่ย เสร็จปั๊บนะครับผมตอนแรกมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับผมไม่ได้ทำอย่างนี้ผมก็คือเอาเทปมาปิดนี่แล้วก็ดึงครอบดึงผ่านมาฝั่งนี้แล้วก็ปิดแล้วก็ปิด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 นะฮะมันก็เลย เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ ครอบติดอยู่อย่างนี้นะครับ คือตอนแรก กาวมันยังอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยกาวมันยังอยู่มันยังติดได้อยู่นะครับแล้วผมก็ครอบไว้นะครับแต่ตอนนี้คือกาวมันแห้งแล้วนะครับมันหลายวันแล้วมันก็เลยหลุดออกนะครับ ผมครอบไว้อย่างเงี้ยนะครับติดไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอาถุงยางครอบกันน้ำนะครับครอบทิ้งไว้แบบนี้ นะฮะ ผมก็ทดลองบ้าๆของผมนะครับเพื่อนๆนะฮะเนี่ยครอบไว้แบบนี้ ปรากฏว่ามันติดนะครับนะฮะ ทิ้งไว้10 วันนะครับเนี่ยรากข้างล่างเนี่ยมันติดสมานกันดีเลยนะครับเนี่ย เพื่อนดูนะครับเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันไม่มีรอยช่องโหว่เลยนะครับ เนี่ยแล้วตามันก็ เริ่ม ปีๆออกมาแล้วนะครับ นะครับเห็นไหมครับ ตาของมันอ่ะเริ่มตุงๆออกมาแล้วนะครับแสดงว่าติดนะครับนะฮะต้นนี้ นะครับก็ลองทำดูนะครับอุปกรณ์ไม่ตายตัวนะครับมีอะไรก็ใช้นั้นนะครับนะ หรือไม่มีแค่ถุงเนี่ย กับยางเส้นหนึ่งอันก็ใช้ได้แล้วครับนะดึงลงไปแบบนี้ครอบแล้วก็เอายางรัดไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับ นะวิธีการนั่งแท่นนะครับ โอเคครับผมจากช่อง Bakh Thong channel เด้อนะครับโอ้โหพูดไปพูดมา8 นาทีนะครับขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับสวัสดี ทุกคนนะครับผมขอให้มีความสุขมากนะครับขอบคุณครับ